แบบนี้ค่ะ พอดี เดี๋ยวนี้มันมันมีแอปใช่ไหมแอปของธนาคารนะคะ เราก็มันมันขึ้นว่าเอ่อ บัตรของท่านถูกระงับนะคะ บัตรเครดิตถูกระงับ ทีนี้ปรินก็สงสัยเพราะว่าของเราเนี่ยเราก็ใช้มาปกตินะคะ เวลาจ่ายก็ไม่ไม่เคยจ่ายขั้นต่ำจ่ายเต็มวงเงินตลอด คือจ่ายแบบใช้บัตรเครดิตไม่ให้มีดอกเบี้ยเลยนะคะ ทีนี้ พอมันขึ้นในแอปว่า <laughs> ใช่เป็นมิตรมากมิจฉาชีพนะคะ พอมันขึ้นในแอปว่าบัตรถูกระงับใช่ไหมปรินก็เลยโทรติดต่อไปที่ call center ของธนาคาร อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางธนาคารด้วยนะคะ น้อง call center ก็เลยเช็คให้ เขาบอกว่า พอดีว่ารายการมันมีรายการผิดปกติเข้ามานะคะ ยอดนะสี่พันกว่าบาท เป็นรายการผิดปกติยอด สี่พัน กว่าบาทนะคะ เอ่อ เป็นการ stream เกม เป็นการตัดยอดบัตรเครดิตสำหรับการ stream เกม ซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว คือเดี๋ยวนี้ก็คือต้องต้องชื่นชมระบบของธนาคารอย่างหนึ่งนะคะว่าเขาใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับนะคะ ว่าเราอ่ะมี เอ่อ รายการที่ไม่ไม่ไม่ปกติก็คือปกติเราไม่ได้ใช้อันเนี้ยแต่มันมีรายการเข้ามาเนี่ย เป็นรายการผิดปกติเขาจะระงับไว้ก่อน เขาจะไม่ไม่ได้ตัดยอดเงินในเครดิตเรานะคะ เขาจะระงับไว้ก่อนเลย แล้วก็ไม่ไม่จ่ายไม่อนุมัติการจ่าย แล้วระงับบัตรด้วยนะคะ เพื่อให้ ทางผู้ใช้บัตรเนี่ย พอรู้ว่าบัตรตัวเองถูกระงับ เขาจะไม่ได้ติดต่อมาที่เรานะ พอมันมีรายการผิดปกติเนี่ย เขาไม่ได้ติดต่อมาสอบถามนะคะ ว่ายอดนี้คุณลูกค้าได้ใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ได้ถามแบบนั้น แต่เขาจะระงับบัตรเราไว้ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเอาบัตรไปใช้นะคะ แต่กรณีเนี้ยปรินไม่ได้ใช้ ปรินเข้าไปในแอปของธนาคาร แล้วก็พอดีเห็นนะคะ เขาแจ้งว่าบัตรบัตรเครดิตอะถูกระงับการใช้ให้ติดต่อ call center เราก็เลยติดต่อไป เขาถึงได้บอกเราค่ะว่ามันมียอดวันไหนยอดเท่าไหร่นะคะ ที่ผิดปกติ เขาก็จะถามเราว่าคุณลูกค้าได้ใช้ยอดนี้หรือเปล่า ได้ใช้หรือไม่นะคะ ถ้าเรายืนยันว่าเราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ทำรายการ มันเป็นการ stream เกมค่ะ ปรินไม่ได้ใช้แน่นอนนะคะ อ่า เขาก็จะบอกโอเค ถ้าเกิดคุณลูกค้ายืนยันว่าไม่ได้ใช้ เขาก็จะยกเลิกบัตรเราไปเลย แล้วก็ออกบัตรใหม่ให้นะคะ เออ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่ปรินเจอเหตุการณ์นี้นะคะ ตั้งแต่ใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตมานะคะ ไม่เคยมีมีแบบยอดแปลกปลอมอะไรเข้ามาเลยนะคะ เขาก็ใช้ยอดไม่เยอะ สี่พัน กว่าบาทนะ เสร็จแล้วทางธนาคารก็บอกว่าโอเคค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราระงับอายัดบัตรเดิมของคุณลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนบัตรใหม่เลย คุณลูกค้าทำลายบัตรเก่าทิ้งได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บลินก็เลยถามไปทางเจ้าหน้าที่ว่ากรณีนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง อ่า มันเกิดได้ยังไงนะคะ เอ่อ ทางน้อง call center ก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่านะ คนที่เป็นมิจฉาชีพนะคะ ที่เขาลองอ่าตัด ลอง ลองตัด ยอดกับเราดู ก็เลยสงสัยว่าเอาแล้วเขารู้รู้จักบัตรพี่ได้ยังไงนะคะ เขาก็บอกว่าบางทีเขาได้เลขที่เราหรือบางครั้งเขาก็สุ่มเอา อ่า อาจจะไปได้เลขที่บัตรของเราเนี่ยจากที่ไหนก็ได้หนึ่งหรือสองสุ่มเอานะคะ แล้วลองลองตัดดูได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ดังนั้นนะคะ มันก็ไม่จำเป็นว่าเราอ่ะไม่เคยเปิดเผยเลขที่บัตรที่ไหน หรือว่าเราเอาไปใช้บัตรแบบสุ่มเสี่ยงนะคะ แต่ ถ้าเกิดมีการสุ่มหรือการแฮ็กอะไรเงี้ยแฮ็กเอาเอาเลขที่เราอะค่ะ เวลาเพื่อนๆถ่ายอะเนี่ยอย่างสมมุติเวลาเพื่อนๆเนี่ยอชอบไปโพสต์สลิปการโอนเงินอย่างเงี้ยนะคะ ไปทำบุญอะไรต่างๆ แบบเอ้ยหนูร่วมบุญด้วยเก้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โพสต์สลิปโดยที่ไม่เซ็นเซอร์ คิว อาร์ code ไม่เซ็นเซอร์เลขที่บัญชีตัวเองใดๆก็ตาม มันมีโอกาสมากนะคะที่จะเลขที่บัญชีรั่วไหล เลขที่บัตรเดบิต คือบัตร เอ ที เอ็ม รั่วไหลไปที่คนที่ไม่ควรจะรู้ หรือบัตรเครดิตก็ตามนะคะ อันเนี้ยก็จะทำให้พวกเนี่ยเหล่ามิจทั้งหลายเนี่ยค่ะ เอาไปใช้ในการ แฮ็กข้อมูลหรือนำยอดเงินในบัตรเราไปใช้ได้นะคะ นั่นกรณีที่หนึ่ง ฉะนั้นอันนี้เป็นก็ได้ถามน้องไปว่า เอ๊ะ พี่ไม่เคยเจอเลย เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้บ่อยไหม กรณีที่พี่ไม่ได้ใช้แล้วมันมียอดเข้ามา น้องเขาก็ตอบว่าช่วงนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ เห็นไหม ขยันทำงานให้ได้เท่าอีพวกนี้ด้วยนะ อีพวกทั้ง call center ทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวส่งข้อมูลมาแล้ว มีพัสดุอะไรนักหนาไม่รู้ เดี๋ยวโทรมานู่นนี่นั่นนะคะ กระทรวงพาณิชย์อะไรไม่รู้ เออ call center ไม่พอนะ อีพวกแฮกบัตรนี่ก็มานะคะ ขยันทำงานให้เท่าอีพวกนี้ด้วย <laughs> ขยันเปลี่ยนแปลงรูปแบบกันมาเหลือเกิน อ่า ดังนั้นนะคะ เราก็ป้องกันได้โดยที่ว่าหนึ่งตัวเราก็ต้องป้องกันก่อนนะคะ ไม่เปิดเผยเลขที่ให้เป็นที่สาธารณะจนเกินไป แต่เป็นไปได้ก็อย่าไปโพสต์นะคะ เวลาสมมติเพื่อนๆจะทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันมีแบบเอกสารมีบิลอะไรต่างๆนะคะ ที่จะเอาไปไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ให้เบลอให้หมดเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ พวกเลขที่บัตรประชาชน เลขที่พาสปอร์ตนะคะ เลขที่ ไอ ดี ข้างล่างรูปบัตรประชาชนเลขหลังบัตรต่างๆนั้นเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปหาโพสต์ให้มันหรือว่าประเจิดประเจ้อให้สาธารณะเขาเห็นนะคะ อันนี้ข้อที่หนึ่งทีนี้ข้อที่สองปรินก็เลยถามน้องต่อว่า เอ๊ะน้องคะ อย่างนี้ถ้าสมมติพี่เนี่ย เดี๋ยวพอปรินได้บัตรใหม่มานะ ฉันก็ต้องไปทำ อื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ นี่ขนาดธนาคารช่วยนะ ธนาคารช่วยต้องขอบคุณ เอ ไอ ธนาคารนะคะปรินใช้บริการของไทยพาณิชย์มาโดยตลอดนะคะ เขาจับให้เลย เขาดักให้เลยว่าเฮ้ยยอดนี้ผิดปกติ ไม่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 อนุมัติในการจ่ายนะคะ ผิดปกติ รอลูกค้า confirm เนี่ย เราก็ไม่เสียตังค์ตรงนี้ไป แต่เราก็ต้อง ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ปรินก็เลยถามน้องว่า เอ๊ะ อย่างกรณีสมมุติพี่เนี่ยซื้อของออนไลน์ในบางเว็บบางแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่ก็ผูกบัตรเอาไว้นะคะ เช่นบัตรเครดิตอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อใช้ในการกดซื้อครั้งต่อไปมันสะดวกอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาก็แนะนำอย่างนี้ว่า ให้เราอ่ะไม่บันทึกบัตรดีกว่า นึกออกไหม ใครใครเคยใช้บัตรเครดิตหรือว่าเดบิตในการแบบกดซื้อสินค้าตามเว็บตามแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาอำนวยความสะดวกให้เราใช่ไหมคะ ให้เราแบบว่าไม่ต้องกรอกเลขที่บัตรบ่อยๆ ให้เราบันทึกบัตรลงไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งเอาเราก็ไม่ได้ว่าระบบของแอปเขาจะไม่ดีแต่ว่าเพื่อการป้องกันนะคะ เวลามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย อย่างอันเนี้ยถึงถึงถึงปรินจะไม่ได้เสียตังค์นะ แต่เดี๋ยวได้บัตรใหม่มาเนี่ยปรินก็ต้องไป เพราะว่าบัตรของเราปรินเอาไว้จ่ายค่าสาธารณูปโภค จ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าโทรศัพท์ คือเราตัดอัตโนมัติ เดี๋ยวต้องไปติดต่อหน่วยงานต่างๆอีกค่ะ ทีเนี้ยค่ะ เออมันยุ่งยากเรานะคะ ทางที่ดีนะคะ ถ้าเป็นพวกแอปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเราไป subscribe นะคะ ให้ตัดบัตรอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามันแบบเขาเขาก็มีมาตรฐานของเขานั่นแหละ แต่ถ้ามันไม่ต้องบันทึกอ่ะ ก็ไม่ต้องบันทึก หรือออกไหมคะ ไม่ต้องบันทึก อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แบบกรอกเลขเป็นครั้งครั้งไปนะคะ ซื้อครั้งหนึ่งก็กรอกครั้งหนึ่ง อย่าขี้เกียจนะคะ อย่าขี้เกียจ อันนี้คือข้อที่สองที่ปรินได้มา แล้วข้อที่สามนะคะที่เอ่อ รู้สึกโชคดีตรงที่ว่า ถ้าใครติดตามปรินอยู่เนี่ย ปรินจะบอกเพื่อนๆว่าปรินใช้บัตรเครดิตใบเดียวนะคะ แล้วก็ขอวงเงินน้อยๆ เพราะเราเอาไว้ใช้สำหรับซื้อของออนไลน์ เอาไว้สำหรับจ่ายสาธารณูปโภคนะคะ ต่างๆ เท่านั้น แล้วก็ใช้สำหรับ คือเราเนี่ย เอาเอายอดอะไรก็ได้ที่เราซื้อซื้อใช้ซื้อกินเนี่ยเข้าบัตรเครดิต แล้วเราก็จ่ายวงเงินเต็ม เราไม่เสียดอกเบี้ยนะในในรอบบัญชี แต่เราได้เครดิต ได้สแตได้ได้ reward นะคะ ได้คะแนนอะไรอย่างนี้ เราจะทำแค่นี้ ซึ่งถ้าใครจำได้ปรินจะบอกว่า อย่าทำวงเงินบัตรเครดิตเยอะ อย่าทำเยอะ เออทำน้อยๆทำพอใช้ทำพอใช้แต่ละเดือนนะคะแล้วจ่าย จ่ายเต็มยอดเนี่ยจ่ายยอดเต็มอ่ะได้ทุกเดือนเอาแค่นั้นถ้าเรามีตังค์จ่ายยอดเต็มได้ทุกเดือนเดือนละ สองหมื่น เราทำบัตรเครดิตแค่ สองหมื่น คือถ้ามันเสียหายอ่ะมันจะเสียหายน้อยนึกออกไหมคะ อ่าแล้วเงินสดเนี่ยอย่างพวกที่บอกว่า โดนดูดเงินในบัญชีเงินฝากอย่างเงี้ยบัญชีเงินฝากก็อย่าใส่ตังค์เยอะ เอาไปไว้ที่อื่นเอาไปไว้ในในที่มันไปซื้อสลากนะคะไปไหนใส่ในกองทุนเอาไปไว้ที่อื่นที่มันจะไม่ได้ลิงก์กับบัญชีธนาคารง่ายๆแบบนี้นึกออกไหมอ่าอันนี้เป็นข้อโชคดีนะคะดังนั้นก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะคะว่า นี่แหละเพิ่งเจอกับตัวเองนะคะสดๆร้อนๆเมื่อกี้เพิ่งวางสายกับน้อง call center เมื่อกี้นี้เลยค่ะว่ามันมีจริงแล้วมันก็ใกล้ตัวมากๆนะคะดังนั้นท่านใดนะอ๋อแล้วที่สำคัญก็คือว่า เออปรินปรินเคยนะคะปรินเคย เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ต้องชมธนาคารนะอันนั้นธนาคารกรุงไทยนะคะปรินเคยไปเที่ยวจีนเอออันเนี้ยเคยเคยโดนอายัดแต่ไม่เคยโดนแฮกนะไปเที่ยวจีนแล้วก็เอาบัตรธนาคารกรุงไทยอะไปใช้ที่จีนเป็นบัตรเดบิต ปรากฏพอใช้ปุ๊บเราใช้เองนะเราใช้เองพอกลับมาปุ๊บเขาอายัดเลยเขาบอกว่าเพราะคุณไปใช้ต่างประเทศมันมันผิดปกติคือเขาไม่รู้ว่าเราเดินทางเองหรือเปล่าเขาก็อายัดเลยอันนี้ก็ช่วยเราระบบหนึ่งนะคะธนาคารเขาก็มีระบบป้องกันอยู่ใน step หนึ่งแต่ว่าทางที่ดีอ่ะตัวเราเองนะคะสำคัญที่สุดอ่ะเดี๋ยวไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวอ่านข้อความนี้นิดนึงเจอเหมือนกันค่ะล่าสุดที่เสียงอัตโนมัติทำแบบธนาคารเลยโทรไปหาแม่ว่าไม่ได้จ่ายคำ ชำระค่าบริการมาสามเดือนหัวเราะเลยค่ะเพราะไม่ได้ใช้เลยก็ โทรคอจากออสเตรียไปที่ศูนย์ของธนาคารที่ไทยและใช่ค่ะธนาคารบอกว่า อะไรนะ จะไม่มีการติดต่อลูกค้าไปทางนั้นอันนี้ปรินเคยบอกเพื่อนๆนะคะว่าถ้าเกิดมีสายโทรเข้า แล้วอ้างว่ามาจากธนาคารมาจากสรรพากรนะคะมาจาก ดี เอส ไอ มาจากหน่วยงานสถานีตำรวจใดๆก็ตาม ขอเบอร์ติดต่อกลับขอชื่อเจ้าหน้าที่คุณอยู่แผนกไหนคะ ติดต่อเบอร์ต่อของคุณแผนกคุณเบอร์อะไรโต๊ะคุณเบอร์อะไรเดี๋ยวดิฉันโทรกลับเข้าเบอร์สำนักงานของคุณแล้วจะต่อไปที่คุณอีกครั้งให้วางสายแล้วเราโทรกลับไปเองจากนั้นคุณ search ข้อมูลว่า ดี เอส ไอ เบอร์อะไรนะคะกรมตำรวจเบอร์อะไรกรมสรรพากรเบอร์อะไรธนาคารนี้เบอร์อะไรให้หาเบอร์จริงๆแล้วลองโทรดูว่ามันใช่หรือเปล่า นะถ้าเราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยจะใช่ไหมวะเออเราก็มีติดต่ออันนี้เหมือนกันหรือเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆอย่าไปถามเขาว่านี่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าคะมันคงจะบอกแกหรอกมั้งว่ามันไม่ใช่อ่ะ เออบอกมาเลยเออสวัสดีค่ะติดต่อจากธนาคารนี้นี้นะคะคุณมียอดค้างชำระธนาคารอะไรคะ ธนาคารนี้โอเคค่ะติดต่อคุณอะไรคะ อันนี้เดี๋ยวดิฉันโทรเข้า call center ค่ะต้องติดต่อคุณอะไรคะเดี๋ยววางสายก่อนนะคะเดี๋ยวโทรกลับเข้าไปเองค่ะไม่สะดวกคุย ก็ได้หรือบอกว่าเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยค่ะดิฉันไม่มั่นใจว่าคุณเป็นสายเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเดี๋ยวจะโทรกลับเข้าไปค่ะอีกไม่เกินหนึ่งนาที บอกเลย อย่าตกใจจำไว้นะมิจฉาชีพจะชอบทำให้คุณตกใจทำให้คุณกลัวไม่ต้องกลัวถ้ามันมีเรื่องมีราวมีข้อผิดพลาดอะไรต้องดำเนินการจริงๆอ่ะไม่ต้องรีบทำในวินาทีนี้ มันไม่จบวันนี้แน่ถ้ามีอะไรแบบเฮ้ยฉันลืมจ่ายอันนี้เหรอเฮ้ยฉันลืมเสียภาษีอันนี้เหรอ จัดการได้อีกสิบห้าวันเป็นอย่างน้อย นะคะ ฉะนั้น ไม่ต้องรีบ นะโทรมาคุยไม่รู้เรื่องตัดสาย หรือไม่ก็ใช้แอป Who Call นะคะ Who Call เออตีนเห็นคนเขาใช้นะยังไม่เคยใช้นะลองดูใช้แอป Who Call โหลดไว้แล้วอันนี้ไม่แน่ใจว่าควรจะโหลดไหมวะมันเป็นแอปของประเทศอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ไม่รู้นะเห็นเขาใช้มันจะขึ้นเลยว่าเบอร์เนี้ยมิจฉาชีพมีคนบล็อกเบอร์นี้ไปแล้ว เก้าพัน คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมเออ แม่มีคำถามค่ะเวลาวิ่งแล้วแม่ถอดแว่นไหมมองเห็นทางสารแหน่ที่สุดเลยเนี่ยมหาเศรษฐีรีบอร์นเนี่ยสารแหน่กับชีวิตฉันมาก <laughs> โอ้ยเนาะอยากรู้ไปหมดถอดถอดไม่ถอดไม่ได้มันตีดั้งพึบพับพึบพับพึบพับนะคะเสร็จแล้วเป็นไงมองไม่ค่อยเห็นใครเห็นเป็นคนวิ่งมาใกล้ๆถึงมองเห็นถ้าเกิดฉันไม่ยิ้มให้ใครอย่าโกรธฉันนะฉันมองไม่เห็นหน้าฉันเห็นแต่ตัวคนเป็นตะคุ่มตะคุ่มมา <laughs> ขอบคุณข้อมูลเป็นประโยชน์นะคะ ค่ะยินดีมากค่ะ โอเคนะตามนั้นนะคะเป็นมนุษย์บางคนต้องฉลาดแต่บางครั้งสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งถ้าเราไม่มีสตินะคะพลาดแล้วไม่เป็นไรแก้ไขแต่ว่าป้องกันไว้ให้สูงสุดโดยเฉพาะยุคนี้นะคะตั้งรหัสความปลอดภัยสีแดงนะคะเอาแบบปลอดภัยที่สุดไปเลยนะบอกพ่อบอกแม่พี่น้องนะคะแล้วอย่าไปเก็บเงินในธนาคารไว้เยอะเออ ธนาคารที่ที่ใช้ทั่วๆไปอย่าไปเก็บเยอะเนาะอืมเอาตังค์มาซื้อหินแม่เนี่ยเอาหินไปเก็บไม่ต้องเก็บเงินสดดีไหม <laughs> เอาตังค์มาซื้อของแม่ไปเยอะๆนะคะโอเคไปแล้วนะขอบคุณทุกคนบุยบุย